พี่เอาอันนี้ รอดไหม
รอด น้องวันนี้ รอดไหม
รอด สวัสดีครับกลับมาอยู่กับช่อง Munich and Minnie นะครับ
สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับช่อง Munich and Minnie นะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรเนาะ
ก็กินเยลลี่ยาพิษไงคะ
เล่น ไม่ใช่ไม่ใช่กินนะ
โอเค
เอ้าไปไกล
ดูเวลาเอาไปไกลมานี่
ว้าว เยอะมาก
เยอะมากเลยเนาะพี่มิวเยอะที่สุดเยอะเท่ามะข้าวมะแกงลิง
อะไรว่าข้าวมันแกงเกี่ยวอะไร
ไม่รู้จักต้นมะข้าวมะแกงลิงหรือไงคะ
รู้จักแต่มันเกี่ยวอะไร มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ Minnie ปิดตา เอาเอาเอาหมอนบังไหมเอาบัง กลมกลม ผมเอาเม็ดอันนี้นะครั้บ
โอ
เม็ดอันนี้ ผมเอาเม็ดอันนี้นี่นี่นี่ วางตรงนี้นะครับ ตามนี้
ขอเอาเม็ดวางไว้ตรงไหนดี อันนี้แล้วกัน
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มาเริ่มกัน พี่เริ่มก่อน พี่เอาอันนี้ รอดไหม
รอด น้องวันนี้ รอดไหม
รอด เอาอันนี้ นี่นะครับผมเอาชิ้นนี้นะครับ รอดไหม
รอด รอดไหม
แล้วเอาชิ้นนี้ รอดไหม
รอด
ตาน้องอ่ะ
เอาชิ้นนี้รอดไหม
นี่นะครับสภาพของคนตายนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าหนูตายเร็วเกิน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเป็นคนเริ่มก่อน ปิด เอาชิ้นดีนะคะ ตาพี่มิว ตาพี่มิว เดี๋ยวเราเอาเองเดี๋ยวน้องปิด
เอาชิ้น นี้นะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นเดียว ไป เริ่ม
เอาชิ้นนี้ รอดหรือไม่รอด เย้
เอาชิ้นนี้ รอดไหม
รอด เอาชิ้น นี่รอดหรือไม่รอด
ไม่เหลือ ไม่ไม่เหลือ
ตาย ไม่รอดหรอ
ไม่เหลือถึงไม่รอด
ก็คือน้องตาย
นี่เกมไปไวเกินมากเลยครับ นี่
ผู้ชนะ สองรอบ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้หนูก็แพ้ทุกตาเลยค่ะ
มินนี่ก็แพ้ทุกตา พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
พวกเราขอตัวไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพระคุณลงคนไทยตัว
อะ